โอ้แม่บัวแรกเย็น เจ้าช่างแจ่มมาเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม เรื่องเรื่องลือใช่ไหม แม่จันแรมแก้มแดง บ้านอยู่แห่งละหนใด แฟนเคยมีบ้างไหม อาบาดใจ แจ่มมาจริงๆยอดรัก พี่ไม่อยากแล้วขอใคร นางกรงไม่ไหว หลอกจัง ที่ยังรักจริงยิ่งเดียวบ้านนา โอ้แม่กาข้าพริกไว จะได้หาเงินและทองไปแต่งงาน ขอบคุณพวงมาลัยทุกพวงนะครับยอดบริจาคยังมาเรื่อยๆเนาะ ขอบคุณมากเลยโอ้ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบแล้วนะครับ แจ่มมาจริงๆยอดรัก พี่ไม่อยากละขอใคร ที่ยังรักจริงยิ่งเดียวบ้านนา โอ้แม่กาข้าพริกคนละได้ไหม รีบตอบ ไวไว จะได้หาเงินละทองไปแต่งงาน ขอบคุณมากครับเอาละครับนะฮะผ่านไปนะฮะสองเพลงด้วยกันเนาะคนละเล็กละน้อยคนละเพลงสองเพลง
ครับผม
เพลงนี้ดังมาก
สวัสดีครับพี่ สวัสดีจ้า ครับ ฟังสักเพลง ขอให้มีความสุข ว้าว เจ๊เล็กอยู่ที่ไหนฮะขอเจอหน้าเวทีหน่อยครับเจ๊เล็กมาทำไมอายบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังมันน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทยเมื่อเดือนเก้า สกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไป ฝาแฝดฝาแฝด เรื่องน่าเศร้า นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วหลอกแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายที่ว่าช่างน่าสงสารแต่นี่ทำไมโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยกว่าจะมี ที่นี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า สุขสันต์วันเกิดเจ๊เล็กนะครับ คู่ชีวิตของนายกโอบะเสียงเหน่อ เป็นมเหสีที่ครองรักกันมายืนยาวแต่ยังไม่มีโอรส ยังไม่มี ว้าว ขอให้น้องเล็กมีความสุขมากๆนะจ๊ะ มาทำไมอายานนาละนวลน้อง
อ่ะ เจ้าหน้าที่ของเรามาช่วยย้ายโต๊ะด้านหน้าด้วยนะครับ
ให้น้องกลับคืนมา
เจ้าหน้าที่ของโคชงทางนะครับ
วันทำไมไม่ลา ดีนะไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาลวง
บอลบอลบอล
ในสวงตุ้มพวงรู้หรือเปล่าที่เกี่ยวขาดไหลในเมื่อเดือนเก้าท่านสุขสกาวกลับมา ใหม่
คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าจึงน่าเศร้าหมดอา นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารจะเรียกอะไรโอ้ยตามเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยคนร่ำรวยกว่าจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า เดี๋ยวจบจากเราสองคนเดี๋ยวพบกับ ออส โฟร์ เอ็กซ์
โอ้โหนี่สุดยอดเจ้าพ่อรำวงชาวบ้าน
อภิมหารำวงชาวบ้าน พี่ออส โฟร์ เอ็กซ์ ของเรา ต่อเนื่องเลยครับความมันไม่หยุดยั้ง
ครับหยุดยั้ง
ขอบคุณ
ครับ
เต็นท์รถกฤษดาคาร์เซ็นเตอร์นครปฐม
ครับ
นะครับบริจาคซื้อพวงมาลัยมา สองพัน บาทครับผม
ขอบคุณขอให้รถขายดีขายดี
ขอบคุณมากนะครับ อีกเพลงเหรอ
อีกเพลงอีกเพลง จบเพลงนี้พบกับพี่ออส โฟร์ เอ็กซ์ ของเรา
หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา
เดี๋ยวจบเพลงนี้เราจะเป่าเค้กร่วมฉลองวันเกิดกัน พันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา
แดนดินถิ่นนี้ ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำ
หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ ไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที
ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม ครับ
นะท่านบริจาคมาห้าแสน
ผู้ใหญ่เฮงเชิญครับ
ผู้ใหญ่เฮง
ท่านผู้ใหญ่เฮง
เออเชิญเลยฮะ
พี่เทพพี่เทพสจหกเชิญครับ
เชิญนะครับ
กำนันหมีด้วยเชิญครับ
ครับ
สจหมีขอโทษครับสจ
สจหมีนะฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
กำนันปอง
กำนันปองพี่ เรียนเชิญกำนันปองครับผม
กำนันปอง
นายกชาตรีครับผมเรียนเชิญครับ
เอ่อกำนันปองในกำนันท้อง
เสียบัตรนะฮะเสียบัตร
เสียบัตร
เสีย ชัดสายเปย์
ห้าโอ้โห
ครับ
สายเปย์อ่าเชิญครับ เสียฝอยทอง
เสียฝอยทอง
ครับ
นะท่านบริจาคมาห้าแสน
ผู้ใหญ่เฮงเชิญครับ
ผู้ใหญ่เฮง
ท่านผู้ใหญ่เฮง
เออเชิญเลยฮะ
พี่เทพพี่เทพสจหกเชิญครับ
เชิญนะครับ
กำนันหมีด้วยเชิญครับ
ครับ
สจหมีขอโทษครับสจ
สจหมีนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
กำนันปอง
กำนันปองพี่ เรียนเชิญกำนันปองครับผม
กำนันปอง
นายกชาตรีครับผมเรียนเชิญครับ
เอ่อกำนันปองในกำนันท้อง
เสียบัตรนะฮะเสียบัตร
เสียบัตร
เสีย ชัดสายเปย์
ห้าโอ้โห
ครับ
สายเปย์อ่าเชิญครับ เสียฝอยทอง
เสียฝอยทองนะจาก
แต่มาอีกสองปีวันนี้พี่เล็ก กับพี่บา ได้มาปลูกบ้านเป็นปึกเป็นแผ่นที่นี้ เราอยู่พระดำทวนเป็นชีวิตคู่ แต่เมื่อปลูกบ้านที่สุพรรณแล้ว ขอให้เป็นคู่ชีวิตตลอดไปครับขอมีความสุข
เดี๋ยวยัง เฮ้ยมึงจะรีบไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวพอพอเมียให้ใส่ทองแล้วเอาใจใหญ่เลยนะ
ลำดับต่อไปนะครับเป็นพี่ออส
ครับพี่ออส
เรียนเรียนเชิญพี่ออสโฟเอ็กครับ
พี่ออส
ครับผมก็ง่ายๆเนาะพรใดว่าดีพรใดว่าเลิศขอจงมาเกิดกับน้องสาวที่น่ารักน้องเล็กนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นที่รักของทุกคนจะไปไหนมาไหนอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ขอให้เป็นที่รักของทุกคนอย่าได้มีศัตรูปองร้ายทำอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองกิจการงานก้าวหน้าและเป็นคู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดเป็นตัวอย่างให้กับทีมงานน้องๆทุกคน เจริญเจริญเฮงเฮงรวยรวยอ่ะรับหวยก็ขอให้ถูก
ถูกไหม
เฮ้ย นี่ขอขออนุญาตถามน้องสักคำมึงจะเงี้ยอะไรนักหนาเนี่ย เออเอาเหลือคนเหลือคนเอา
เหลือคนเจ๊กิ๊บ
อ่ะ
ใครใครอ่าพี่
เจ๊กิ๊บ
นี่ตัวแทน
กิ๊ก
เป็น
ตลกเลย
ตัวแทนของสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย
ครับพี่กิฟเลยครับ
ก็น้องมีทุกอย่างแล้วนะครับ ขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สิ่งที่สำคัญที่สุดในคืนวันนี้ขอให้ผัวหลงอยู่ที่นี่อย่าหลงไปที่อื่นนะครับ
ก่อนเป่าเค้กนะครับ
ทำไมฮะ
จบจบจบ
เดี๋ยวขออนุญาต
อ่ะ
เดี๋ยว อันนี้พวกเราคือศิลปินตลกอวยพรให้ยังไม่มีผู้ใหญ่กำนันอะไรเดิมกำนันปองกำนันปองฮะขออนุญาตกำนันปองครับกำนันปองครับท่านกำนันฮะท่านกำนันครับกำนันครับกำนันกำนันอยู่ที่ไหนครับกำนันครับผม
เอ่อกำนันปอง นี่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 
จะตัวเล็กทำไมเนี่ยมองไม่เห็น
กับกำนันปอง
ก็ต้องขออนุญาตนะครับอวยพรข้างๆน้องนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้ว ถือว่าเป็นน้องที่น่ารัก ก็ตำบลพระโพของของเรานะก็ได้มีน้องโอบะนะครับมาเป็นสมาชิกนะครับภายในตำบลพระโพก็ทำให้ตำบลพระโพของเรานะครับ มีความครื้นเครงนะครับถ้าไม่มีน้องเล็กไม่มีโอบะนะครับ ตรงนี้ก็คงจะเงียบเหงาแต่วันนี้ก็เป็นวันเกิดของน้องเล็กนะครับก็เคยอวยพรไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม ไม่รู้ว่าปีที่แล้วหรือเปล่า <laughs> ก็ขออวยพรให้น้องสาวนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับถูกหวย ลอตเตอรี่นะครับมีเงินมีทองเยอะๆนะครับจะไปแบ่งให้โอบะแล้วกันเก็บไว้บ้างเออ เราเป็นผู้หญิงใช่ป่ะเราต้องเก็บเก็บออมไม่ใช่ไม่ให้ไปให้ผัวรู้ไม่ได้มันใช้หมดเออ
ครับผมอาค
Happy birthday to you นะครับ
ครับผมก่อนที่จะเป่าเค้กนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะเป่าเค้กเรามีเซอร์ไพรส์อยู่นะเทียนดับไม่เป็นไรครับผมมีกล่องของขวัญใบใหญ่อยู่ตรงนั้นนะฮะ
อ่า ครับ ครับ
กล่องของขวัญใบใหญ่อยู่ตรงนั้นนะไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะพร้อมกันครับหนึ่ง
สอง
สองสามเปิดเลยครับ ไม่มีอะไรเลย
ไอ้ดูดูให้ดีดูให้ดี
อะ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 ไรไว้บะ
นั่นแหละ ในลูกบกลูกข้างล่างอ่ะลูกข้างล่างอ่ะนี่
เดี๋ยวมึงขังไว้นานหมดแก๊สหมดแล้วเลยไม่ลอยเลย
อ๋อตัวหนังสือ
อ่ะมา
อ่านอ่านอ่าน
อ่านเจเล็กอ่าน
สุขเนี่ยสุขสันต์วันเกิดย่าเล็กของน้องเฟิร์สและน้องฟอส พอส ขอให้ย่าเล็ก
ขอให้ย่าเล็กอยู่กับหนูนานๆร่างกายแข็งแรง
อย่าอยู่กับ ครับ
มีเงินมีทองเยอะๆไว้ให้หนูซื้อของเล่นอ้าวไอ้
ครับ
ซื้อของเล่น
นะ
อยู่ให้เป็นเสาหลักให้ลูกหลานนานๆนะครับ
โอเค
เป่าเค้กนะครับ
เอาเลยเอาเลย
Happy Birthday to you ขอบคุณ
ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ อ่ะเล่นไฮโลได้
เดี๋ยวเอ่อ จะมีร้องเพลงไหมร้องเพลงไหมเจ้าภาพเจ้าภาพ ตอนนี้ยอด ยอดเท่าไหร่ ตอนนี้ยอดอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบบาท นะฮะ อ่ะมาช่วยเรียกยอดหน่อยเจ๊เล็ก
หนึ่งเพลง
เชิญเชิญเชิญเจ๊เล็กด้านบนครับ ด้านบนด้านบน
เฮียเขียงสมทบอีกหนึ่งหนึ่งหมื่นหมื่นสองหมื่นสามหมื่น
สองสองพันสี่ร้อยหกสิบ
เอาหมื่นหนึ่งเลยเฮียหมื่น
สามพัน
สำหรับเฮียหมื่นหนึ่งหมื่นเฮียหมื่น
สามพันอ่า ขอบคุณมากครับเอาครบห้า
ครบห้าหมื่น
ขอบคุณเฮียเคียงฮะ สุรชัยเติมคุณอานนท์นะครับอ่ะมาทีนี้เจ้าภาพจะร้องเพลง ให้ท่านฟังหนึ่งเพลงนะครับผม ครับผม